นิยายชุด มัจจุราชล่าเมืองคน โดยสอหลักฐาน บทที่ เก้า การปะทะด้วยพลังจิตและภาพลวงตา ห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยแสงสปอตไลท์และเสียงดนตรีเร้าใจ ผู้คนนับร้อย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ติดตามที่หลงไหลในตัวลินลี่ วิญญาณชั่วร้าย มารวมตัวกันในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเธอ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวังและความริษยาที่แผ่ซ่านออกมาอย่างชัดเจน อาคิราปรากฏตัวในงานด้วยชุดที่ดูดีและเรียบง่าย เขายืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน แต่ดวงตาของเขาสามารถมองทะลุความเย้ายวนใจทั้งหมด และเห็นวิญญาณชั่วร้ายที่กำลังยิ้มเยาะอยู่ภายในร่างของลินลี่ อาคิราคิดในใจ ถึงเวลาต้องเปิดเผยความจริงอันน่ารังเกียจที่ซ่อนอยู่ภายใต้ผิวที่สมบูรณ์แบบนี้ ลิลลี่กำลังกล่าวสุนทรพจน์ด้วยรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบ และใช้คำพูดปลุกเร้าให้ผู้คนเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นอย่างรุนแรง พลังงานริษยาจากฝูงชนเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อาคิราตัดสินใจลงมือ เขาไม่สามารถใช้พลังทำลายล้างได้ แต่เขาสามารถใช้พลังมัจจุราชที่ควบคุมอย่างประณีตในการแทรกซึมเข้าไปในภาพลวงตาที่ลิลลี่สร้างขึ้นได้ ขณะที่ลิลลี่กำลังยกแก้วฉลอง อาคิราก็ปล่อยคลื่นพลังจิตแห่งสัจธรรมแผ่ออกไป พลังนี้ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย แต่โจมตีไปยังศูนย์กลางของความหลงผิดในสมองของลิลลี่และผู้ที่อ่อนแอ ลิลลี่วิญญาณชั่วร้าย ใบหน้าเปลี่ยนเป็นตึงเครียดทันที ใคร ใครกำลังรบกวนพลังของข้า เธอพยายามตอบโต้ด้วยการส่งภาพลวงตาแห่งความสำเร็จ โจมตีอาคิรา แต่เขายืนนิ่งราวกับภูผา อาคิราจ้องมองลิลลี่ด้วยดวงตาที่ปราศจากความเมตตา พลังของเขาค่อยๆกัดเซาะภาพลวงตาที่ห่อหุ้มร่างของเน็ตไอดอลสาว ในสายตาของฝูงชน ใบหน้าของลิลลี่ที่เคยยิ้มแย้มสดใส เริ่มบิดเบี้ยว รอยยิ้มของเธอแปรเปลี่ยนเป็นความขุ่นเคือง ผิวหนังที่เคยสมบูรณ์แบบเหมือนถูกฉาบด้วยความว่างเปล่า น้ำเสียงที่เคยไพเราะกลายเป็นเสียงกระซิบแห่งความดูถูกเหยียดหยามที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้ใครได้ยิน ผู้ชมบางส่วนเริ่มกรีดร้องด้วยความตกใจ พวกเขาเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้หน้ากากความสมบูรณ์แบบอย่างชัดเจน บางคนเห็นภาพใบหน้าลิลลี่ที่แก่ชราและเต็มไปด้วยความเคียดแค้น มันคือใบหน้าแท้จริงของวิญญาณชั่วร้ายที่แฝงอยู่ ผู้ติดตามคนหนึ่งตะโกนออกมา นี่คือใบหน้าจริงของเธอเหรอ ทำไม ทำไมเธอถึงดูน่ากลัวขนาดนี้ ลิลลี่วิญญาณชั่วร้าย กรีดร้องในใจ เพราะการควบคุมฝูงชนหลุดมือ แก ยมทูตเขตห้า แกกล้าเปิดโปงข้าต่อหน้าพวกสัตว์โง่พวกนี้งั้นหรือ ในขณะที่ลิลลี่พยายามหนีออกจากเวที อาคิราก็พูดด้วยน้ำเสียงก้องกังวานที่ดูเหมือนจะดังก้องในห้วงคิดของทุกคน อาคิราพูดกับฝูงชน ความงามที่แลกมาด้วยความสุขของผู้อื่น ไม่ต่างอะไรกับพิษร้าย สิ่งที่คุณเห็นคือภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดไฟริษยาในใจคุณ อาคิราพูดกับลิลลี่ที่กำลังหนี ความริษยาของเจ้าได้ถูกสะท้อนกลับไปทำลายเจ้าเองแล้ว ความมืดมิดของเจ้าได้ถูกเปิดเผยสู่แสงสว่าง ลิลลี่วิญญาณชั่วร้ายวิ่งหนีออกจากงานท่ามกลางความโกลาหลและความสับสนของฝูงชน อาคิรารู้ว่าวิญญาณชั่วร้ายตนนี้อยู่ในสภาพที่อ่อนแอที่สุด มันได้สูญเสียฐานอำนาจและความน่าเชื่อถือทั้งหมด ภารกิจการเก็บเกี่ยวสามารถเกิดขึ้นทุกเมื่อ จบบทที่ เก้า โปรดติดตามตอนต่อไป